เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซรีที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับแม่มาแล้วนะครับเข้าเกมมาในเซิร์ฟ test ก็พบกับชุดใหม่แล้วก็แฟชั่นที่กำลังจะเข้ามาในเดือนของพฤศจิกาเนาะก็มาดูพร้อมกันนะว่าค่าพลังตัวชุดเป็นยังไงสีสันสวยงามแค่ไหนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูกันนะครับเริ่มมาวันที่1นะครับเดือน11หรือว่า1พฤศจิกาก็จะมีชุดเข้ามาแบบนี้นะครับโดยชุดเนี่ยก็จะสมัยก่อนดูไม่ได้สมัยนี้ดูได้แล้วนะครับ Galaxy Watcher Outfit นะครับนี่ Source of Guard Nebula นะครับกับ Morning Starlight โหมันให้ดูสักขอบเลยลองใส่ดูนี่ชุดผู้ชายนะก็จะเป็นแบบว่า ทิ้งเสื้อคลุมสวมไว้เฉยๆนะครับมีหลายสีนะมีแดงมีขาวมีดำนะเป็นแบบเท่นะครับเท่อยู่แล้วก็เหมือนกันเหมือนเดิมครับใส่ซื้อแล้วปลดล็อก MATK PATK ยังไงก็ต้องจัดนะครับของผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับปลดเหมือนกันคราวนี้หมวกของผู้ชายเนี่ยจะเป็นหมวกที่บวกในส่วนของ MDEF เป็นอย่างนี้นี่ ใส่แล้วบวก MDEF หมายถึงว่าปลดสมุดนะบวก MDEF ส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Def นั่นเองนะต่างกันเหมือนแค่เหมือนเดิมสถานะ option ไม่ต้องไปดูเพราะว่าอะไรมัน ไม่มีรูนะหมวกพวกนี้มันจะไม่มีรูก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหหมวกเล็กเหลือเกินนะของผู้หญิงก็เราซื้อสะสมไว้เฉยแต่ว่าวันที่1ไม่ได้มีเข้ามาแค่นี้จะมีในส่วนของพวกแฟชั่นทางขวาเข้ามาด้วยก็จะอยู่ทางขวานี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกนี้แหละเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน Halloween Night นะครับหรือว่าโลงศพซึ่งฝากสมุดแล้วจะบวกเลือด 80% เมื่อความสามารถนะนี่โลงศพเป็นแบบนี้เลยความสามารถนี้เดี๋ยวนะผมขอแคปไว้ก่อนเมื่อเรา auto attack จะมีโอกาส 30% เพิ่ม Attack 20% โดยสามารถ stack ได้ถึง10ครั้งรวมทั้งหมดก็จะเท่ากับ200 ATK นั่นเองสำหรับสายคีไม่ว่าจะเป็น Knight คีแอดหรือว่า snipe เนี่ยเวลายิงเนี่ยก็รัวอยู่แล้วเพราะเวลารัวเนี่ยก็มีโอกาสบวก Attack สูงขึ้นถึง200ถามว่าดีไหมก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ มาดู Miss Conch นะครับ Miss Conch อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับเป็นเงือกโอบิอูเน่บินรอบตัวเราแบบนี้เลยตัวเบลเลอร์เทอร์เลยนะอันนี้เนี่ยเป็นของสายถึก บวกเลือด500บวก Def 5% MDEF 5% และลดป้องกันในส่วนของศัตรูรอบๆ3เมตรลงอย่างละ 4% นั่นเองผมก็ต้องจัดเพราะว่า Knight สาย buff เนี่ยบวก MDEF 5% นี่เยอะนะครับผมจะเอาไปใช้กับ Knight สาย buff นะเพราะฉะนั้นเนี่ย Miss Con อันนี้ของต้องมีนะครับผมจัดแน่นอน Star Love Song อันนี้เป็นส่วนของโหยเป็นดะหัวใจบินอยู่ข้างหูนะจะให้ตุ้มหูก็ไม่ใช่ เป็นส่วนหน้าบวก Pen 5%และเมื่อตีบวก 6 แล้วจะบวก Ignore Def 5%ไม่สนเกราะ และใส่สมุดบวก Attack 10 นั่นเองนะครับ ก็ต้องจัดอยู่แล้วนะครับในส่วนของ Star Love Song แต่มันไม่หมดแค่นั้นวันที่ 15 Thousand Mile Eye นะครับ หรือว่าหมวกแมวมาอีก บวก MATK PATK เมื่อฝากสมุด และถ้าหากตีบวก 6 จะได้ฮิตถึง 100 ถ้าอยู่เฉยๆเพิ่ม Physical Damage 6 น่าจะเป็น 6%นะครับ อันนี้เหมาะกับสังเกตไหมของเพิ่มฮิตเริ่มมาการ์ดเพิ่มฮิตเริ่มมา ในอนาคตสาย skill อาจจะเฉียบคมแล้วก็ฮิตล้นแล้วก็ได้นะครับ ทุกคนหมวกแมวเป็นแบบนี้เลยเข้ากับชุดแอสด้วยไงตามันจะหมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่า ต้องเก็บเอาไว้ Thunder Sun นะครับ Thunder Sun ส่วนหางเป็นเทพสายฟ้ามาบินอยู่อย่างนี้ Damage MVP และมินิ 8%เมื่อบวก 6 รับ damage ลดลง 5%ไม่ต้องบวกก็ได้นะครับสำหรับตีบอสเอาไว้สลับเป็นเซตตีบอสสำหรับสาย PVE สายลงดันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถจัดได้นะครับ และอีกชิ้นหนึ่งในวันที่ 15 Ceremony Spinning Sweet Dream ส่วนปากเป็นแบบว่าโดนัทเค้กช็อกโกแลตลอยอยู่รอบๆ น่ารัก สายแฟร์ต้องบอกเลยว่าน่ารักนะครับ แล้วก็บวก M Pen 4%ทุกบวก 6 เนี่ย จะมีโอกาสทุกๆ 6 หุย ทุกๆ 100 Attack Physical จะบวก 1 MATK โคตรเจ๋งเลยเนี่ย เสียดาย ถ้ามันเป็น Pen นะ Knight อ่ะ มันมีสิทธิ์ทำได้ เพราะมันเป็นตีธรรมดาแล้วต้องการ MATK Attack อาจจะไม่เยอะมากต้องลองไปคำนวณกันดูนะ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า และ Night Feather นะครับ ปีกมารมาอีกหนึ่งอัน ปีกหัวใจนะปีกสกูบัตความสามารถเหมือนเดิมนะครับ เป็น Physical Pen M Pen ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็ขอถ่ายไว้ลงใน Discord ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าชุดพวกนี้มันก็เจ๋งอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบสะสมแฟชั่นเดี๋ยวนะ ส่วนการ์ดใหม่เนี่ยผมดูแล้วนี่ยังไม่ได้เข้ามานะครับในเซิร์ฟ test ที่ผมเข้ามา test ให้ดูนะครับ หลักๆเลยก็จะประมาณนี้แล้วก็ Adventure นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ part เนาะ part ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน part ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ในส่วนของ part เซิร์ฟ test ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งจะรู้ว่า part ในเซิร์ฟจริงเนี่ยเป็นยังไง วันนี้ผมเข้าไปวันจันทร์เนี่ยคึกคืนมากเลยพอนเทล่านะครับ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเคลียร์ดันกันอยู่นะครับ ก็ขอสะดวกการเล่นเกมนะครับ ตอนนี้ไม่ น่าจะยังไม่มีเพิ่มเติมเนาะ ไม่มีเพิ่มเติม เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมมาพาทุกคนดูอีกทีก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเท่านี้กดติดตามกันไว้หรือมีอะไรก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์ Discord ปักหมุดเอาไว้ให้ในคอมเมนต์เช่นกันลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย